สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ และผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจในวันนี้พิเศษจริงๆ เพราะว่าแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่ผมเชิญมาร่วมในรายการวันนี้เนี่ยทั้งสองท่านมีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ รวมทั้งมีประสบการณ์ดีๆ ที่อยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันไปพร้อม ๆ กันนะครับ ผมกำลังพูดถึงนักธุรกิจผู้มากด้วยความสามารถ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และมีความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะ จนสามารถทำให้พบกับสิ่งที่ตัวเองได้ใฝ่ฝันเอาไว้ในวันนี้ครับ นั่นก็คือท่านผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณมานะเจียมเจือจันทร์และคุณสำเนียงฮวดเสงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ GIFF Inspire นะครับต้อง
ค่ะ
ครับ
บอกว่าทั้งสองท่านกับผมเนี่ยเรารู้จักกันมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เห็นพี่ทั้งสองท่านเนี่ยผมเห็นการเติบโตนะครับ ทั้งทางด้านของการเติบโตในธุรกิจ แล้วก็ความสุขในชีวิตที่ทั้งสองคนเนี่ยมีมากขึ้นต้องบอกว่ายิ่งเวลาผ่านไปทั้งสองท่านก็มีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่เนี่ยบางคนอาจจะรู้จักกับทั้งสองท่านเป็นการส่วนตัว บางคนอาจจะเคยได้ยินประวัติจากการขึ้นเวทีเอ่อ motivate บ้างบรรยายบ้าง แต่ว่าในบางแง่บางมุมเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีท่านผู้ชมจากทั่วประเทศอีกหลายคนนะครับที่ยังอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำก็เลยจะถือโอกาสนี้ครับชวนคุยเรื่องราวต้องบอกว่าย้อนกลับไปเรื่องเก่าๆสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่าสมัยอดีตเลย เราพื้นเพเป็นคนที่ไหน ครอบครัวเราเป็นอย่างไรและชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากพี่เราเรียกขอเรียกพี่ทิพย์กันแล้วกันนะครับเริ่มจากพี่ทิพย์ก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ เป็นคนที่จังหวัดสระแก้วนะคะอ่า
ครับ
เกิดที่จังหวัดสระแก้ว แต่เมื่อก่อนจะเป็นจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
แล้วก็แยกตัวออกมาใช่ค่ะ
แล้วเขามาแยกออกมาตั้งครับ
ก็อยู่จังหวัดสระแก้ว คุณพ่อคุณแม่ก็มีอาชีพทำนาค่ะเพราะว่าคนรุ่นเก่าๆจะไปจับจองที่ดิน
ครับ
แล้วก็มีที่นาอะไรเยอะแยะค่ะ
อ่า ครับ
ก็พี่ๆก็ทำไร่ไถนากันมา
ครับ
จนมาพอถึงรุ่นเราค่อนข้างสบายแล้วค่ะเพราะว่าพี่ๆพ่อแม่เป็นคนจีนก็ขยัน
ครับ ครับ
เอ่อ พี่ๆก็ขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากทำนาเสร็จเรียบร้อยก็ตอนหลังก็มา เอ่อ คุณพ่อมาทำอาชีพ เอ่อ เลี้ยง เลี้ยง สุกรขายนะคะ
ครับครับ
อ่า ก็รายได้ดีขึ้นไหม ดีขึ้น ความเป็นอยู่ก็ยิ่งดีขึ้นมาอีกค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็ไปเปิดร้านขายของชำ ก็คือ
ครับ
เปิดที่บ้าน คนในหมู่บ้านก็คือ
ก็มาซื้อจับจ่ายใช้สอยที่ร้านนี้แปลว่าชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเหมือนกับว่าครอบครัวเองก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี
เริ่มอ่าก็มาซื้อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีพี่น้องกี่คนนะครับ
ก็ เก้า คนค่ะ
เก้าคน โอ้ลูกเยอะขนาดนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายของที่บ้านก็ต้องเยอะด้วย
ค่ะ ก็เยอะค่ะ แต่ว่าแม่เป็นคนประหยัดค่ะแล้วก็เป็นคนขยัน
ครับ ครับ ครับ
ขยันทำมาหากิน ทำทุกอย่างที่จะได้เงิน แล้วก็เป็นคนประหยัด
ครับ
เอ่อ ลูก ๆ ถึงจะฐานะดี แต่อาหารการกินก็
ปกติ
ก็ปกติ
อาใช้แบบเบสิกไม่ได้กินหรูหราอะไรมากมายนะแล้วชีวิตของเราเหมือนถ้าเทียบกับเด็กทั่วๆไปก็เหมือนกันไหมครับ
อา ไม่ค่ะ ไม่
ไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาที่บ้านก็เที่ยววิ่งเล่นตอนเด็กๆก็มีชีวิตกันไปตามประสาเด็กหรือว่าบางบางครอบครัวก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้วย เราเป็นแบบไหน
ก็รุ่นพี่ ๆ ช่วยค่ะแต่พอมารุ่นเรา
ครับ
เราเป็นลูกคนสุดท้อง
ครับ
พ่อแม่ พ่อก็รัก
ครับ
แม่ก็รัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างถูกตามใจ
อา ครับ
เราก็ไม่ต้องไปทำงานอะไรเหมือนพี่เขาใช่ค่ะ
พี่ๆเขาทำไว้หมดแล้ว แล้ววัยเด็กแล้วการไปไปร่ำไปเรียนของเราเป็นยังไงครับ
ก็ไปเรียนก็ตอนช่วงแรก ๆ ก็ไม่มีรถ ช่วงแรก
ครับ
ๆ ที่บ้านก็คือกว่าจะอัปฐานะขึ้นมา อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เริ่มจากจักรยาน
ครับ
คนพี่ก็พอเก่าแล้วก็ ต ให้น้องต่อ
อาส่งต่อกันมา
ๆมาเรื่อยจนกว่าจะถึงเรา แรก ๆ ก็เดินไปก่อน เพราะว่า
ครับ
โรงเรียนกับบ้านก็ห่างกันประมาณ สอง กิโลมีเพื่อนเดินก็เดินไป
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อ่า แต่พอโตขึ้นมา เอ่อ สักนิดหนึ่งก็ความเป็นอยู่ดีขึ้น เอารถจักรยานไปโรงเรียนเองได้ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องข้ามถนนก็เอาไปจอดไว้ฝากชาวบ้านเขาไว้
อืม ครับ
แล้วก็เดินข้ามถนนไป
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้ลำบากอะไรค่ะ
เราได้มีโอกาสเรียนไปเรื่อยๆ
ค่ะใช่
จนจนถึงเป้าหมายในชีวิตการเรียนของเราเป็นยังไงครับ
ใช่ ถามว่าเรื่องเรียนขยันไหม ไม่ได้ขยันเรียน เกียจขี้เกียจ
ครับ
ตอนเด็ก ๆ เนี่ย พอตอนเช้ามืดเขาตื่นขึ้นมาพ่อแม่ไปทำนา ก็จะออกไปกับเขา
ครับ ครับ
ออกไปชอบไปอยู่ทุ่งนาค่ะ แล้วก็บอกพ่อแม่ว่าจะเป็นชาวนา
ครับ
จะไม่เรียนหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่อยากเรียน
ไม่อยากเรียนค่ะ
เออแปลกอุตส่าห์อดทนเรียนไปจนถึงระดับไหนแล้วครับ
เอ่อ เรียนจบ จบจริง ๆ เนี่ยจบ ปวส ค่ะ
ครับ นี่ขนาดแบบไม่ชอบเลยนะ
อืม ไม่ชอบค่ะแต่ว่า
ครับ
เอ่อ เรียนมาเนี่ยกว่าจะจบ ป. หก ถามว่าเรียนดีไหม เรียนดี แต่เป็นคน
ไม่อยากไปโรงเรียน
ไม่อยากไปโรงเรียน
ครับและ
แล้วก็ แล้วก็คือพ่อเคยบอกว่าถ้าเรียน ถ้าสอบได้ที่ เอ่อ ได้ที่ สอง จะให้อะไร อย่างเงี้ยค่ะก็คือเขารู้ว่าเราไม่ขยันเรียน
ครับ ครับ
ก็พยายามหาอะไรมาหลอกล่อ อ่าว่าถ้าได้ที่
ครับ
สอง จะให้อันนี้นะ เราก็ขยันเลยอยากได้สิ่งที่เขาจะให้ ก็คืออยากได้นาฬิกาที่พ่อบอก
อืม
พอเรียนมาพอผลออกมาสอบได้ที่ หนึ่ง ก็เลยไม่ได้นาฬิกา
ครับ เอ
เขาก็บอกว่าเอาที่สอง
ครับครับ
ค่ะ
แล้วในในในส่วนนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าหลังจากที่จบปวสแล้วเราไปสมัครงานหรือไปทำงานที่ไหนยังไงฮะ
จริงๆจบปวชเนี่ยก็สมัครงานแล้วค่ะเพราะว่าจบปวชจบการขายก็มีความรู้สึกว่าเอออยากเอาวิชาที่เรามาเรียนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ที่เรียนมาเนี่ยเอามาใช้งานถามว่าชอบการขายไหมเป็นคนชอบค้าขายตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าตอนอยู่กับแม่เนี่ยแม่เขาเก็บผักให้ตอนเช้าก็จะถีบ
ครับ เราก็เอาไปขาย
รถไปขายที่ที่ตลาดทั้งๆที่ก็ไม่ได้ไม่ได้ลำบากแต่ว่าแม่ก็ชอบเก็บผักให้อยากคงอยากสอนอาชีพให้ลูกมากกว่าค่ะว่าเออค้าขายมันได้เงินนะ
ก็ชอบค้าขายตั้งแต่เด็ก ครับ ครับครับ แล้วเราไปสมัครอะไรอะฮะทันทีที่จบปวช
ก็ไปเป็นพนักงานห้างค่ะขายของในห้าง
อืม ครับครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็มาต่อปวสด้วย
อ่ามาต่อปวสคือทำงานสักพักหนึ่งรู้แล้วว่าโอ้ยคนเราถ้าไม่เรียนมันลำบากไงคะอ่า
ภาคหนึ่ง เออก็เลย หยุดทำงานซะแล้วไปเรียนดีกว่า
ก็ไม่ถึงกับหยุดทำงานก็ยังทำงานเรื่อยๆจากพนักงานห้างก็มาเป็นพนักงานโรงงาน
ครับ
ทำงานโรงงานเพราะว่าทำงานห้างเนี่ยถามว่ารายได้เยอะไหมรายได้ไม่เยอะเงินเดือนสองพันนอกนั้นกินเปอร์เซ็นต์จากการขาย
ครับ ครับ
ค่ะลำบากไหมลำบากเพราะว่าตั้งแต่ต้องยืนตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มอะค่ะ
อืม ครับ
ลำบากมาก
ก็ไม่ไหวจริง
เออเราไปเรียนต่อดีกว่าก็มาทำงานโรงงานตอนทำงานโรงโรงงานก็ยังไม่ได้เรียนเพราะว่าก็ทำงานแล้วก็มีโอทีมีอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ
มาได้ทำมาได้เรียนหนังสืออีกทีหนึ่งตอนมาทำงานออฟฟิศ
ครับ
ได้พี่น้องก็ชวนมาทำงานออฟฟิศทำงานที่บริษัทเป็นบริษัทเอ่อค้าไม้เล็กๆอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะ
ครับ ครับ
พอมาทำงานแล้วก็มีเวลาว่างและตอนเย็นก็ไปเรียนภาคค่ำต่อปวสตอนนี้อยากเรียนเองเพราะว่า
อืม ก็ อยากเรียนและเริ่มเห็นความสำคัญ
ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นที่เขาพ่อแม่ส่งไม่เรียนพอเขาเลิกส่งแล้วต้องส่งตัวเองเรียน
ครับ ครับมาทางพี่มานะบ้างครับชีวิตในวัยเด็กของเรานี่เขาเป็นสาวสระแก้วแล้วพี่มานะเป็นคนที่ไหนฮะ
ครับ ครับ อ๋อผมเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีครับอำอำเภอหนองขยางครับ
คนอุทัย ครับ
ครับ
แล้วย้อนวัยไปสมัยเป็นเด็กๆเป็นไงฮะชีวิตครอบครัวของเราตอนนั้น
ครอบครัวที่บ้านค้าขายครับอาจารย์ครับก็คือจะมีรู้สึกว่าที่บ้านเนี่ยจะขายของชำประวัติถ้าถ้าเล่าประวัตินะครับเท่าที่ผมฟังของคุณสำเนียงเนี่ยจะคล้ายกันนะครับเราก็จะเป็นลูกคนที่สามมีพี่น้องสี่คนนะครับเราเป็นคนที่สามผู้ชายคนคนที่สามก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนพ่อแม่เขาตามใจ
ครับ อ่า ครับ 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 อืม
นะครับก็อยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยพี่ๆเขาทำให้อะไรครับค้าขายก็จะชอบงานสบายครับ
ครับ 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 ครับ
ก็จะช่วยทางบ้านค้าขายดูแลใครมาซื้ออะไรแล้วก็จะหยิบจะ
ครับ
รับเงินทอนตังอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเราก็อยู่ในสภาพครอบครัวที่สามารถอยู่ได้สบายๆไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนัก
ครับ ไม่ต้องดิ้นรนครับคืออาจจะมีข้อแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆเขานะครับที่บ้านเราเนี่ยครับอาหารการกินนะครับทุกอย่างเราพร้อมหมดนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนโอ้โหอาจารย์ครับ
เหลือเฟือ
หมูไก่ สองสามหม้อนะครับ
ครับครับ
เรียกว่าเบื่อเลยครับไก่อะไรประมาณนี้เลยครับ
ครับ แปลว่าวัยเด็กเราก็เหมือนเด็กทั่วๆไปแล้วเราร่ำเรียนอะไรอย่างไรและตั้งใจจะเรียนมาทางด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะอย่างนี้เขาก็ไปทางปวชปวสของเขา
อ๋อครับ
ครับ
ช่วงในผมชอบชอบรถมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะครับ
ครับ
ที่บ้านก็มีขายอะไหล่จักรยานด้วยแล้วก็นะครับมีจักรยานก็อยากเป็นจักรยานก็พยายามจะจะขี่ให้เป็นนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือนะครับมันเป็นจักรยานผู้ชายที่มีเหล็กกั้นตรงกลางครับเราก็ตะแคงขี่พยายามครับ
อืม ครับ
พอเป็นปั๊บนะครับล้มบ้างอะไรบ้างเราก็พยายามซ่อม
ครับ
นะครับอยากจะแต่งตรงนู้นอยากจะติดไฟอยากจะแบบเหมือนเราผูกพันกับรถชอบอะครับเริ่มชอบตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยครับรถ
ครับ ครับครับ นั่นหมายถึงเราก็เลยเลือกที่จะไปทางด้านนี้หรือว่ายังไงฮะ
ครับผมก็แบบพอโตขึ้นนะครับก็ นะครับปั่นจักรยานไปโรงเรียนพอปั่นจักรยานไปโรงเรียนกลับมาก็มาแต่ง
ครับ ครับ
นะครับหลังจากจบจบมมสามผมก็ไปต่อปวช
ครับ ครับ
ต่อปวชเนี่ยครับแม่ก็
ทางบ้านช่างอีกหรือเปล่า
ด้านช่างอีกครับ
ครับ
เรียนเทคนิคด้านช่างยนต์ครับ
ครับ ครับ
ก็จะถูกแม่ตามใจนะครับอยากได้อะไรเราอยากได้รถครับอยากได้รถ
อ่า วันนี้เป็นเป็นลูกที่ถูกพ่อแม่ตามใจมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ ครับ
อ่ะพออยากได้รถแล้วเขาว่าไงฮะ
ก็ทำยังไงครับซึ่งทางบ้านเนี่ยเขามีมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าซึ่งเป็นของคุณพ่อเนี่ยครับ
ครับ
เขาชอบเขารักเขาหวงมาแต่คุณแม่บอกว่าถ้าอยากได้รถรุ่นไหนจะขายคันนี้แล้วซื้อคันใหม่ให้
ครับ
เราก็มีความรู้สึกเอ๊ะทำไมเขาตามใจเราขนาดนี้นะอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็ในที่สุดเราก็สมหวังครับเราก็ได้รถนะครับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์คันนั้นมา
มาขี่คันใหม่ครับ
และพอหลังจากที่เราเรียนจบ
ครับ
เป็นยังไงฮะเราก็ต้องเริ่มต้นหางานสิฮะ
พอเรียนจบนะครับเราก็ใฝ่ฝันว่าเอออาชีพช่างเนี่ยนะมันเป็นเราเหมือนเราเรียนมาถูกทางครับนะครับ
เพราะเราจบช่างมาเลยนะ ครับ
ก็คิดว่าต่อไปเราคงจะมีกิจการเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับยังคงจะมีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่อะไรครับก็ใฝ่ฝันแต่เราอยากเรียนต่ออีกครับ
อืม ครับ
ก็จบปวชก็จะมาต่อปวสที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับพอมาต่อมาเรียนไปเรียนมานะครับทางบ้านมาซื้อรถโดยสารวิ่งอยู่ที่สมุทรปราการครับ
ครับเป็นเหมือนกับว่ามีรถแล้วก็ให้บริการ
ใช่ใช่ครับแต่
สาธารณะเขาครับ
แต่ก่อนที่ผมจะมาอยู่ เข้ามาที่กรุงเทพนะครับพอดีรถคันที่ทางบ้านซื้อนะครับให้ให้น้าดูแลอยู่บริหารอยู่ครับเพราะเราเรียนจบมาก็จะมาให้เรานะครับอยู่กับรถ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เริ่มมองนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรามีเวลานะเป็นเก็บตังค์เองก็ได้นะครับเก็บค่าโดยสารเองก็ได้จัดคนช่วยเขาดูแลเรื่องรถก็ได้นะครับเราก็พอมีความรู้รถเสียเราก็ซ่อมนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
พอทำไปทำมาชอบรถหนักขึ้นเลยครับไม่เรียนต่อปวส
อืม อ๋อแล้วก็เลยมาตามที่ใจรัก
อ่า ก็มองว่ามันสนุก ครับสนุกดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะมันเห็นเงินแล้วมีผู้โดยสารขึ้นลงขึ้นลงมันสนุกนะครับ
ครับ ครับ
มันทำให้ ตอนนี้ชักไม่อยากเรียนนะครับอยากจะขับรถเองเลยครับ
ครับ แล้วแล้วเราก็เท่ากับว่ามาดูแลเอ่อกิจการของการมีรถโดยสารแล้วก็รถนี่วิ่งอยู่ชุเส้นไหนฮะ
ครับ เส้นอยู่ในอยู่ในซอยวัดด่านครับซอยวัดด่านสำโรงสมุทรปราการเนี่ยครับ
สำโรง ครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตนะของคนที่ตัดสินใจ คนหนึ่งก็ไปทางรถเลยที่ตัวเองชอบ
ครับ
อีกคนหนึ่งก็รู้แล้วว่าการเรียนสำคัญนะ
ครับ
เปลี่ยนละจากตอนแรกไม่อยากไปโรงเรียนตอนนี้ชักอยากเรียนแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ในช่วงหน้าครับท่านผู้ชม เราจะมาคุยกันว่าทั้งสองท่านเนี่ยได้รู้จักกันได้ยังไง และอะไรทำให้เกิดการตัดสินใจก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนนะครับ ช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนแคลดิแมคหกร้อย ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ